วิธีการจองซื้อพันธบัตรออมทรัพย์ปีงบประมาณ 2568 ครั้งที่ 1 อายุ 7 ปี อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2.65% ต่อปีจากธนาคารกรุงเทพนะครับ สามารถดูวิธีการจองซื้ออย่างละเอียดได้เลยนะครับ ซึ่งตัวพันธบัตรนะครับ พันธบัตรออมทรัพย์นะครับ หรือจะเรียกว่าพันธบัตรรัฐบาลก็ได้เนี่ยนะครับ จะมีการเปิดจองซื้อนะครับใน 6 ธนาคารชั้นนำนะครับ ใน 6 ธนาคารชั้นนำหนึ่งในนั้นคือธนาคารกรุงเทพนะครับ ซึ่งจะเปิดจองซื้อวันที่ 13 14 และ 15 พฤษภาคม 2568 หรือนะครับเดือนหน้านั่นเองนะ ซึ่งรุ่นการจัดจำหน่ายนะครับ จะจัดจำหน่ายด้วยวงเงินนะครับ 25,000 ล้านบาทนะครับ จัดจำหน่ายในรูปแบบ small lot first ก็คือคุณสามารถที่จะนะครับเข้ามาซื้อได้เลยนะครับ และเดี๋ยวเขาจัดสรรให้ คือทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะซื้อวันไหนก็ตาม ไม่ต้องแย่งชิงกันนะครับ เขาจะจัดสรรเป็นในรูปแบบของ small lot first คือเป็นล็อตๆไปล็อตละ 1,000 บาทวนไปเรื่อยๆ ทุกคนมีสิทธิ์ได้รับนะครับ การจัดสรรแต่แค่ว่าจะได้ตามวงเงินที่ซื้อไว้หรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการจองซื้อกันครับนะครับ มาดูวิธีการจองซื้อนะครับ พันธบัตรออมทรัพย์ผ่านบัวหลวง M Banking กันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นนะครับ 1 เปิดแอปพลิเคชันนะครับบัวหลวง M Banking นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เลือกเมนูลงทุนนะครับ เลือกเมนูลงทุน เลือกพันธบัตรรัฐบาลนะครับ เลือกพันธบัตรรัฐบาล 3 เลือกพันธบัตรที่เปิดขายนะครับ และเลือกรุ่นที่จองซื้อ มันจะมีรุ่นที่จองซื้อในช่วงเวลานั้นอยู่นะครับ พอกดเลือกปุ๊บนะครับ ให้ตรวจสอบรายละเอียดนะครับ อ่านเงื่อนไขต่างๆ กดยอมรับนะครับ เลือกบัญชีที่ต้องการหักเงินพร้อมกับระบุจำนวนเงินด้วยนะครับ ว่าต้องการที่จะซื้อกี่หน่วยนะครับ ระบุไปปั๊บ ตรวจสอบรายการรายละเอียดต่างๆ และกดยืนยันนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เมื่อทำรายการเสร็จจะได้รับสลิปนี้ และนะครับเงินคุณก็จะถูกหักไปนะครับ ตามยอดที่จองเอาไว้นั่นเองนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น แล้ววันที่ 22 สิงหาคม 2567 นะครับ วันที่ 22 เนี่ยจะเป็นวันที่ จะรู้ว่าคุณจองซื้อนะครับในวงเงินนะเท่านี้นะคุณได้รับเต็มวงเงินหรือเปล่า หรือได้รับการจัดสรรเท่าไหร่ นะครับ โดยถ้า วงเงินที่คุณได้รับการจัดสรรนั้นนะครับ ได้รับการจัดสรรน้อยกว่าที่จองเอาไว้นะครับเงินส่วนที่นะครับเงินส่วนที่ไม่ได้ถูกจัดสรรก็จะโอนเข้าบัญชีของคุณอัตโนมัตินั่นเองนะครับ นี่คือสะดวกง่ายๆนะครับ ก่อน จากกันไปเดี๋ยวเราไปแนะนำนะครับตัวพันธบัตรนะครับกันอีกสักรอบหนึ่งเพื่อความเข้าใจ ตัวพันธบัตรออมทรัพย์ปี 2568 นะครับ ครั้งที่ 1 นะซึ่งจะเปิดจัดจำหน่ายนะครับ โดยจัดจำหน่ายช่วงวันขึ้นอยู่กับช่องทางนะครับ ในวันที่ 8 ถึงวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นะครับ จะจำหน่ายผ่านสบม.บนแอปเป๋าตังนะครับ ผู้มีสิทธิ์ซื้อคือบุคคลธรรมดาที่ถือสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ 15 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ รุ่นที่จะจำหน่ายคือ 7 ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ 2.65% นะครับ ทุกๆ 3 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยทีหนึ่งเท่ากับปีหนึ่งจะให้อัตราดอกเบี้ย 4 ครั้งด้วยกันนะครับ โดยที่จัดจำหน่ายผ่านแอปเป๋าตังวงเงินจะจำหน่ายคือ 10,000 ล้านบาทนะครับ ต้องซื้อขั้นต่ำ 100 บาท ขั้นสูง 20 ล้านบาทนะ แต่การจัดสรรบนแอปเป๋าตังจะเป็น first นะครับ first เรียกว่ามาก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะครับ มาก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะ ส่วนการจัดจำหน่ายผ่าน 6 สถาบันทางการเงินชั้นนำนะครับ จะเปิดจัดจำหน่ายวันที่13 ถึง 15 พฤษภาคม 2568 นะครับ วันที่จองซื้อ ผู้มีสิทธิ์ซื้อคือบุคคลธรรมดา ที่ถือสัญชาติไทยและมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย รุ่นที่จะจำหน่ายคือรุ่น 7 ปี คงที่ 2.65% เช่นเดียวกัน แล้วก็อาจจ่ายอัตราดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือน วงเงินจะจำหน่ายนะครับ ถ้าจะจำหน่ายบน 6 สถาบันทางการเงินเนี่ย 25,000 ล้านบาท ซื้อขั้นต่ำ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็ไม่จำกัดวงเงินขั้นสูง คราวนี้จะจำหน่ายบน 6 สถาบันทางการเงินอันได้แก่ ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับ ธนาคาร CIMB ไทยนะครับ 6 สถาบันทางการเงินนะครับ จะจำหน่ายในรูปแบบของsmall lot first นะครับ จะจำหน่ายเป็นล็อตล็อตไปล็อตละ 1,000 บาทนะครับ เป็นล็อตล็อตวนไป เท่ากับว่าทุกคนมีสิทธิ์จะได้รับนะครับ การจัดสรรพันธบัตรตัวนี้กันทุกคนนะครับ แต่จะจัดสรรเต็มวงเงินที่จองซื้อหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ได้รับแน่นอนนะครับ ได้รับแน่นอน อันนี้ขึ้นอยู่กับว่ามีคน จองซื้อหรือได้รับความนิยมเท่าไหร่นั่นเอง เพราะนั้นใครสนใจนะครับ วงเงินจัดจำหน่ายรวมนะครับ ทั้งของแอปเป๋าตังและผ่าน 6 สถาบันทางการเงินคือ 35,000 ล้านบาท สนใจก็สามารถที่จะนะครับไปติดต่อได้เลยนะ
ก่อนจากกันนะครับ ขอแชร์ความรู้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเตือนภัยทุกท่านกันก่อนนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ 1. ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่นแอป Apple Store นะครับ Google Play Store นะครับ และหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการ และแอป Mobile Banking ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอนะครับ แล้วก็ 2 ไม่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการมือถือเด็ดขาด หรือไม่ว่าจะเป็น Jailbreak นะครับ รูต่างๆนะครับ แล้วก็ 3 ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานอย่าปล่อยค้างเอาไว้นะครับ 3 นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก SMS ที่ต้องสงสัยนะที่ส่งมา เพราะอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับ ส่งมาหลอกล่อแล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นธนาคารอย่างนู้นอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ 4 นะครับ5 นะครับทำรายการธุรกรรมด้วยตนเองนะครับ ไม่ส่งมือถือหรือให้ข้อมูลสำคัญแก่คนไม่น่าไว้วางใจนะครับ ให้ช่วยทำรายการให้ เพราะนั้นต้องระมัดระวังถ้าต้องการจะให้ใครทำรายการให้ต้องเป็นญาติจริงๆนะครับ คนที่เราสนิทมากจริงๆนะครับ 6 นะครับ ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินเด็ดขาด เพราะอาจจะเป็นพวกที่คอยดักจับข้อมูลนะครับ 7 นะครับ ตั้งรหัสผ่านให้เดายากนะครับ และเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะ เช่นทุกๆ 3 เดือนนะครับ และใครนะที่มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุภายในบ้านก็สามารถที่จะใช้ Mobile Banking ได้ถูกต้องและปลอดภัยต้องให้คำแนะนำกับผู้สูงอายุด้วยนะ บัญชีม้าซิมม้าเปิดขายให้เช่าให้ยืมโฆษณาโทษหนักมาก เพราะนั้นระมัดระวังเลยนะครับ ใครที่ไปให้คนอื่นเช่านะครับ หรือให้คนอื่นยืม บัญชีออมทรัพย์ในการรับโอนเงินนะเขาอาจจะเอาไปทำไม่ดีไม่ร้าย แล้วก็ไปทำ ไม่ดีนะทำให้มีปัญหาในภายหลัง เพราะนั้นระมัดระวังนะ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณานะครับ เพื่อให้มีการซื้อการขายให้เช่าให้ยืมนะครับจำคุก 2-5 ปี หรือปรับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับระมัดระวังกันด้วยนะครับ